ดูถ่าย TikTok สิ นี่นี่นี่เดินจากตรงนี้ไปบี เดินไปจากนี้นี่นี่นี่เดินมาตรงนี้ ตอนเด็กมันชอบรถแบ็คโฮรถแบ็คโฮ เห็นไหมเนี่ย
ไหนดูสิ ไม่ได้
ดูถ่าย TikTok สิ นี่นี่นี่เดินจากตรงนี้ไปบี เดินไปจากนี้นี่นี่นี่เดินมาตรงนี้ ตอนเด็กมันชอบรถแบ็คโฮรถแบ็คโฮ เห็นไหมเนี่ย
ไหนดูสิ ไม่ได้